ที่ดินวิวเขาแปลงนี้นะคะ ขนาด ห้า ไร่ค่ะ พิกัดตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ภูเขาล้อมโฉนดคุดแดงด้านหน้าติดถนนไฟฟ้าสามเฟสนะคะ ด้านหลังติดคลองน้ำเย็น ทางเข้าโครงการติดกับคลองโกค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่อยากได้ที่ดินติดลำธารนครนายกนะคะ วันนี้มาแนะนำที่ดินแปลงเล็กขนาดหนึ่งไร่เป็นวิวภูเขาล้อม พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ทางเข้าหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าก็คือถนนที่จะไปเจอกับถนนโยธาธิการเลี้ยวขวาไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเลี้ยวซ้ายไปอ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ ที่ดินทางเข้าของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ แล้วก็เรามีเพื่อนบ้านนะคะ ยกบ้านขึ้นแล้วสองหลังนะคะ หลังแรกเป็นหลังใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านในนะคะ ตอนนี้ว่างทั้งหมดห้าแปลง ตรงนี้ยืนอยู่ทางหน้าของทางเข้านะคะ เป็นคลองธรรมชาตินะคะ เป็นคลองโกค่ะ วันนี้นะคะน้ำไหลก็คือปริมาณน้ำที่ปล่อยมาจากสปริงเวย์ตรงอ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ เป็นภูเขาล้อมแบบนี้เลยนะคะ ภูเขาลำดวนค่ะ ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านอยู่หมดเลยนะคะ ถ้าเราขับเลียบคลองนี้ไปนะคะ ก็จะไปผ่านกับบ้านพักพูลวิลล่ารีสอร์ทเพื่อนบ้านเป็นซอยสามัคคีสี่ค่ะ เลี้ยวขวาตามไปนะคะ ก็จะไปผ่านวัดวังรีนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าเส้นที่เป็นโยธาธิการ แล้วก็เลี้ยวกลับลงมาเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ แล้วก็จะมุ่งตรงไปทางภูตะลึง แล้วก็เป็นแยกสุพรรณิกานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองนครนายกเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าของแปลงนะคะ ก็จะติดกับคลองโก เป็นคลองที่รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ ล้นสปริงเวย์ก็จะปล่อยมาตรงนี้ ที่ดินของเราจะอยู่ตรงนู้นนะคะ น้ำเนี่ยค่ะ ปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ ล้นสปริงเวย์แบบนี้ค่ะ ที่ดินของเราเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นภูเขาล้อม ถ้าเราขับรถเลียบคลองไปก็จะไปโผล่ซอยสามัคคีสี่ค่ะ มีทิวเขารีสอร์ท วิลล่าเขาล้อมวังรีค่ะ แปลงเรียกวิวภูเขาล้อมค่ะ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านเรียบร้อยนะคะ เป็นที่ดินขนาดหนึ่งไร่สองไร่แล้วก็สี่ไร่นะคะ ด้านหน้านะคะเป็น ถนนยกสาธารณะกว้าง หก เมตร ตอนนี้ก็เป็นถนนหินคลุกนะคะ ตอนนี้เพื่อนบ้านเข้ามาสร้างบ้านแล้วก็รอการขยาย จากอบต.เขาพระนะคะ ก็จะสร้างเป็นคอนกรีตเข้ามาค่ะ กว้าง สี่สิบสี่ เมตรนะคะ ลึกเข้าไปด้านในเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะ ตอนนี้อยู่ใน บริเวณกลางแปลงนะคะ เป็นแปลงหมายเลข สิบห้า ขนาด สี่ไร่ สามงาน ห้าสิบสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่เกือบ ห้า ไร่นะคะ ภายในพื้นที่ตอนนี้สร้างบ้านแล้ว สาม หลังนะคะ เป็นบ้านขนาดใหญ่อยู่ทางเข้าของโครงการค่ะ แล้วก็ด้านในอีก สอง แปลงนะคะ หันหน้าทางทิศ เหนือนะคะ ทางเข้าหันทางทิศตะวันออกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ก็จะไม่เห็นน้ำท่วมขังเลย
นี่อยู่ที่กลางแปลงที่ดินนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ สองต้น ต้นไม้คู่สวยมากๆค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ด้านท้ายของแปลงค่ะ ติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ หลักเขตก็คือตรงนี้ตรงไปจนถึงเสาไฟฟ้าด้านหน้าเมื่อกี้อูเดินมาค่ะ แล้วก็ จะตามเก็บไปตรงนี้ฝั่งตรงนี้เป็นที่งอกค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังติดกับคลองน้ำเย็นค่ะ เป็นคลองเล็กๆค่ะ เราจะมาเปิดให้กว้างขึ้นก็ได้นะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่บริเวณของที่งอกนะคะ ที่ดินแปลงนี้ขาดอีก สี่สิบแปด ตารางวาก็คือ ห้า ไร่ค่ะ ตามแนวมาเลยนะคะ
ที่งอกเกือบ สองร้อย ตารางวาเลย
มีท่อขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถมาขุดให้คลองด้านหลังใหญ่ขึ้นได้นะคะ แล้วก็จัดเรียงหินเป็นลำธารท้ายแปลงของเราได้เลยค่ะ น้ำ ปล่อยมาจาก สปริงเวย์ของ อ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของเราที่ปล่อยมาจากคลองน้ำเย็นด้านท้ายของทุกแปลงนะคะ ก็จะมารวมกับ คลองโกแบบนี้
สวยมากๆเลยค่ะ หันไปมุมไหนก็มีแต่เขานะคะ ภูเขาล้อมเลย สามร้อยหกสิบ องศา ห้า ไร่ค่ะ ครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ สาธารณูปโภคพร้อมค่ะ ไฟฟ้าประปา ในโครงการเลย มีเพื่อนบ้านแล้วสามหลังนะคะ